คุณผู้ชมขามาบ้านแม่ปิ่นกันหน่อยบ้านนี้เขามีแต่ลูกชายลูกดกดกใช่ไหมแล้วงานนี้บอกเลยว่าคุณแม่ก็แซ่บลูกชายก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วงานนี้ออกอาการห่วงแม่กันเป็นแถวเลยนะฮะจากความแซ่บของคุณแม่เป็นเหตุเห็นบอกว่าห่วงแม่ชนิดที่ว่าเหมือนหมาป่าห่วงเลยนะ
ค่ะ เออ จ้ะ เฮ้ยขนาดนั้นเหรอ
จะเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ห่วงแม่ห่วงอยู่แล้วห่วงอยู่แล้วก็ตามด้วยความลูกชายสามคนเลยเหมือนหมาป่าอยู่ครับเหมือนหมาป่าอยู่ครับเราก็มองพ่อแม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ มันก็โตขึ้นใช่ ก็เลยเน้นดูแลเฮฮาความสุขมากกว่าอะไรทั้งนี้หมดเลย
โอ้ก็แน่สิแม่เขาสวยแซ่บขนาดนั้นคุณผู้ชมก็ต้องห่วงแม่เป็นธรรมดานอกจากเรื่องที่น้องเจ้านายเขาห่วงแม่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเจ้านายเนี่ยขอเปิดใจกับพี่ๆนักข่าวเลยก็คือเรื่องการทำงานในวงการของบันเทิงตัวเองบอกว่าตอนนี้ผมเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะรู้สึกโตขึ้นแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยเครียดแล้วก็กดดันด้วยกังวลเยอะไปหมดเลยถึงขนาดที่ว่าต้องกลับมานั่งทบทวนว่าเฮ้ยตัวจริงที่แท้จริงของเราเนี่ยเป็นอะไรเนื้อแท้เราคืออะไรทางออกตอนนั้นเจ้านายบอกว่ามีทางเดียวคือผมต้องปลง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ปล่อยวางแต่อย่างที่บอกไปค่ะตอนนี้โตขึ้นแล้วความคิดก็เลยเปลี่ยนยึดเอาความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินมานำทางแล้วกันบวกกับว่ามีคุณพ่อเป็นไอดอลด้วยค่ะ
พี่ก็เจอผมแต่เด็กผมคุยตรงๆเลยแล้วกันมันก็มีช่วงแบบไปทำความเข้าใจว่ากับการทำใช่ถามตัวเองกับการทำงานอยู่มันต้องไป direction ไหนวงการบันเทิงก็ถ้าเลือกไปเลยได้ผมก็จะเลือกไปเลยว่าเราเริ่มจากทำสิ่งที่ชอบไปเลยดีกว่าแล้วก็ค่อยค่อยโตและเข้าใจสิ่งรอบข้าง แน่นกว่าได้คำตอบแล้วใช่ ทำสิ่งที่ชอบถนัดถี่ๆมันก็โตไวแล้วผมว่าแค่
โอ้โหยิ่งโตยิ่งหล่อออร่า